A few moments later.
อ้าว นี่คือเริ่มแล้วเหรอ <laughs> โอเค เอาแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกันกับเกม Do Not Buy This Game นะครับ หรือก็คือชื่อเกมที่ชื่อว่า อย่าซื้อเกมนี้นะ <laughs> แล้วคือ คือเกมแม่งอย่างปั่นเลย หน้า teaser แม่งแบบว่า มาดูหมา <laughs> อะไรก็ไม่รู้ แล้วไหนยังจะ whitelist ที่ ที่ที่ที่เขียนเอาไว้อะฮะว่า พอเกมนี้เสร็จครบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะพร้อมเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องซื้อเกมนี้ <laughs> โอ้โห เกมอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมเห็นใน Facebook แล้วน่าสนใจดีว่าอย่าซื้อ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ผมโหลดฟรี เพราะมันคือ demo
Uh,
เออเออหวัดดีหวัดดี
hello? Is that, is that a player
เออนั่น player ที่ยืนอยู่
walking around the hall?
เอ้ย ที่เดินอยู่บนทางนั่นหรือเปล่าอะที่ที่อยู่บนทางกันนะ player หรือเปล่า <laughs> ผู้เล่นหรือเปล่า
Hey, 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 you.
เฮ้ยเฮ้ย นายอะเออฉันเหรอ
How, how'd you get in here? And also, would you mind just going away?
เออเข้า มาได้ยังไงน่ะ แล้ว ช่วยช่วยเดินออกไปได้ไหมโอเค
There is nothing interesting for you to find up ahead.
<laughs> ใน นี้ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกนะ เดินเหมือนไม่ได้เดินเลย <laughs> แต่มีเสียงตีนอยู่นะ เฮ้ย Do not buy this game
Oh, no, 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 no.
โอ้ ไม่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 
Do not go towards that button, please.
อย่าอย่าไปที่ปุ่มนั้นเด็ด ขาดเลย นะ
No, no, what, what are you, what are you doing?
ไม่ไม่ ททำ บ้าอะไรอ่ะ
Stay away.
ออกไปสิ ไม่ ผมดื้อ
I'm not sure who you are, but I just can't allow you to push that
อาจจะ เออฉัน ไม่แน่ใจหรอกนะว่านาย คืออะไรนะแต่ว่า
button. You will, you will regret it.
อย่า ไปแตะปุ่มนั้น
And even if you won't, I know I definitely will.
แล้ว นายจะดีใจ และถ้านายไม่
So, so stay back.
นายจะ เออพองกันถอยไปเถอะ มาซื้อ Blink Danger ให้เราเหรอหรือมันใช่ Force Staff ไง เออ
You are as stubborn as they come, aren't you?
นาย นี่มันหัวแข็ง จังเลยนะ
I'm using up all my teleports on you. <laughs> No, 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 you didn't.
ฉันใช้ teleport ใส่
Okay, wait.
นายแล้วไม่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 
You didn't hear that. <laughs> I have an unlimited
นายทำแบบไม่ได้ยินอะไรดีกว่านะ คือฉัน
supply of two, I mean, two of tel- teleports.
มี ฉันมีพลัง teleport ที่ไม่จำกัดนะนะ นาย
There's no need to test me. I, I assure you, I have more than one teleport.
อ่าไม่ต้องมาทดสอบฉัน หรอกนะ ฉันแน่ใจ ว่า
You know, when they say, hey, who's got a lot of teleports?
ฉันมี มากกว่าหนึ่งเออ
They, they point to me, and that, that guy's got more than one.
เออ ถ้าถามว่า ใคร มี teleport เขาก็จะหันมามองฉัน
Yeah, that guy there. That's who they're talking about me at most of the time.
และคนตรงนั้น อะไรวะ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนตรงนั้นนั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดว่ามีคนพูดถึงว่าใครสามารถ teleport เอ้ย ถ้าเกิดว่ามีใครพูดว่าใคร teleport ฉันมาที่นี่ คนคนนั้นก็จะหันมามองฉันอะไรแบบนั้นน่ะ
You know, we could do this for days.
รู้อะไรไหม
I've got, I got, I got a ton of teleport left.
ฉัน ทำแบบนี้ได้ทั้งวันฉันมี ฉันมี
So just
ฉันมี teleport อีกเป็นตันเลย
keep going, or don't, or you don't.
เพราะงั้นเออแต่นายไม่หรอก
You know what? <laughs> It's just, it's a waste of your time.
มั้ง มันเสียเวลา น่ะ
Might as well just stop doing it.
หยุดทำแบบนี้ได้แล้วนะอืม ใช่ มันเสียเวลาจริงๆด้วย นี่ก็สี่นาทีนะ
So you read my bluff. Huh.
อ่ารู้สินะว่าฉันบลัฟน่ะ
What, what gave it away? Any, anyway, I'm serious.
เออ แต่จริงๆนะขอร้องละ
I don't want to use my trump card.
ฉันไม่อยากใช้ trump card น่ะ
<sighs>
อ่า
You asked for it.
ขอร้องเองนะ
You really thought you could push that button, didn't you?
คิดว่าจะกดปุ่มได้จริงๆ ใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ
This is what you deserve. You won't be able to reach the button now that you're so
และนี่คือ สิ่งที่นาย ควรจะได้รับ นายไม่สามารถจะขึ้นไปบนนั้นได้หรอกในเมื่อนายยังตัวเล็กขนาดนั้นอยู่เนี่ย
tiny.
ไม่
Really?
เอาจริงดิ
You're really gonna try to go up these unstable emergency stairs just to push that button?
นายจะขึ้นไปบน บันไดที่ ดูไม่มั่นคงนั่นเพื่อแค่กดปุ่มเนี่ยนะ
Really?
เอา จริงดิ
Well, that does it for my bag of tricks to stop you.
อ่า
Um, okay, you know what?
ฉันใช้ทริคทั้งหมดเพื่อจัดการนายแล้วนะ
Uh,
แต่
we started this whole relationship wrong.
นายรู้อะไรหรือเปล่า นี่มันเริ่มจะผิดไป
It, it wasn't you, it wasn't me.
ใหญ่แล้ว
It just, it just didn't work out to start off.
ไม่ใช่ นายไม่ใช่ฉัน
So maybe you could give me up to like three chances to try and convince you just to
มันแค่ไม่ได้ผลน่ะ เพราะงั้นบางที นาย ควรจะล้ม เลิกไปตั้งแต่สามครั้งแรก
let go of the whole button pressing idea, you know?
แล้ว ก็เลิกไปกดปุ่มนั่นซะ
And, and I will then give you something
แล้ว บางทีฉัน
way better in return.
อาจจะให้อะไรที่ดี กว่านี้เป็นการแลกเปลี่ยน
Come on in.
อ้าวลองเข้ามาดูดิ ทำไมเหมือนเป็นไบโพล่าเลยวะ ไอ้คนนี้ เอ้ยมืดอ่ะ มัน มืดอ่ะโอ้ย
You clearly want to press buttons, and I don't want to get in the way of that.
อ้า นายอยากจะกดปุ่มจริงๆ นะ แล้วก็
You know, I don't want to withhold that pleasure from you.
ฉันก็ไม่อยากจะ ขวางทาง อะนะ ฉันไม่อยากจะทำให้นาย
So
กดดัน เพราะงั้น
I created this specially
ฉันก็เลยสร้างสิ่ง นี้
for you.
เพื่อนายโดยเฉพาะเลยนะ โอ้อาริงาแตงส์
Go on, press it.
อ้าว กดเลยสิ
<laughs>
<laughs>
Every time you press this button,
ทุกครั้งที่นายกด ปุ่มนี้เนี่ย
you will gain a dollar directly to your bank account.
นายจะได้ เงินเข้ามา ใน
Now go ahead, take as many as you want.
บัญชีธนาคารอ่ะ นะ เพราะงั้นกดเท่าที่ต้องการเลย เฮ้ย จริงดิ
This is probably the best button in the entire world.
นี่อาจจะเป็นปุ่มที่ดี ที่สุดในโลกเลยนะ
Don't you agree?
เห็นด้วยไหม ล่ะ
Who needs that other useless button
ใครจะไปสนใจล่ะปุ่มที่ไร้ประโยชน์
when you can stay here and push until you're a millionaire?
ในขณะที่ นายอยู่ตรง นี้แล้วเป็นเศรษฐีพันล้านได้เนี่ย
Let's press it forever.
กดไปสิ
Oh, uh, I'm sorry.
เออเออขอโทษนะ
Just, just a moment.
ขอเวลาแป๊บนึง
Yes, it's me.
เออ ฉันเอง เออ
No, I'm not making any transactions.
ไม่ฉัน ฉันไม่ได้
What?
transaction เลยนะฮะ
Let's just check to make sure. Okay, thank, thank you for letting me know.
เออ เดี๋ยวขอไปเช็คอีกทีนะ เดี๋ยว
So let me just, let me just put this up here.
ขอบคุณนะ ที่มาบอกฉันอะเดี๋ยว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 เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้แล้วก็
Okay.
โอ
Uh, you know what?
้
Um,
นายรู้อะไรหรือ เปล่าเออ
I think there was some, some kind of mix-up,
ฉันคิด ว่ามันอาจจะผิดอะไรนิด
and it appears that the money you get is coming right out of my bank account.
นึงอะนะ และดูเหมือน
So why don't we just call it,
เงิน นั่นมาจากเงินฉันอะนะ
call it here? You're satisfied with what you got, right?
นายพอใจกับ สิ่งที่นายได้ใช่ไหมอือฮึ
You got enough. Oh, okay, okay. I,
อ้าวโอเค โอเค
I'll open the door for you, so let, let's just move on out of this room.
ฉันจะเปิดประตู เพราะงั้น เออไปห้องต่อไปแล้วกันนะ <laughs> กดต่อ <laughs> ไม่ไม่ไม่ทำบ้าอะไร
No, no, what are you doing? Was,
เนี่ย
weren't you the one that was like, hey, let's go to the big red button? Wasn't that your idea?
อืมฉันบอกนายว่าให้ไปที่ปุ่มแดงนั่น ไม่ใช่ความคิดที่ดีหรือไงอ่ะ
I see where this is going. You know what? And I honestly, I don't like it.
ฉันเข้าใจ แล้วเออเอาจริงๆนะคือฉันไม่ชอบเลยอ่ะโอเคโอเคโอเค <laughs> ก็ก็คือ
You know, I really appreciate your ability just to let go of your greed.
ที่กด อ่า ฉัน เลย
And you know, you can now move on to
รู้สึกปลาบปลื้มในความ สามารถของนายจริง
making me miserable in other ways.
ๆความสามารถในการชักจูงของนายน่ะทำไมรู้สึกเสียงเดินเรามันช้ากว่าตอน แรกเดิน
Okay, so let me just let me just float this idea past you, okay?
โอเค เดี๋ยวขอคิดไอ เดียก่อนแป๊บนึงนะ
I think I know what went wrong. A button that gives you my money,
ฉันคิดว่า มันต้องมีอะไรผิด พลาดแน่ เลย
it's not very satisfying,
ปุ่มนั้น
you know? You're the kind of person that wants, like, value for their money.
ควรจะให้ เงินนายและนายน่าจะ พอใจ
You want to gain something.
นายเป็นคนที่ต้องการ เงิน
You want a game. If only you'd get to experience something like that, then you'd be satisfied.
หรือว่านายต้องการเกม ถ้าต้องการประสบการณ์แบบนั้นนายก็น่าจะพอใจแล้วนี่ มันมืดอีกแล้ ว
This is what you've been waiting for, wasn't it?
และนี่คือสิ่งที่นายกำลัง ต้องการ ใช่ไหมล่ะ
Now you get to play a game I made for you
ทีนี้นายก็เล่นเกมที่ฉัน
by pressing a
สร้างให้นายได้แล้วโดยการกด
button. This is definitely the best of both worlds.
ปุ่มยังไงล่ะ และนี่แหละ
So go ahead, try and beat that space thingy.
อ้าวลองดู
Oh, you missed.
อ้านายพลาดนะนั่นน่ะ เฮ้ยเป็นเพลงได้ด้วยวะ อ่ะ
You did it!
เอ้ยนาย ทำได้แล้ว
You know what's up next?
นาย อยากได้อีกไหมความยากระดับต่อไปไง
Another level. You know, observing you play,
เอ อหวังว่า
I can really see that creating a game for you was the right call.
นายจะเล่นได้นะ
Look how happy you are.
อืมดูสินายมีความสุขขนาดไหนกันน่ะ
Amazing, just amazing.
เยี่ยมไปเลยโคตร เจ๋งเลยงั้นลองอันต่อไปดู
Here's the next one. Come on, you can do it.
อ้าวนายทำได้นะ
I believe in you.
ฉันเชื่อในตัวนาย
Hmm.
อืม
Seems like you're stuck.
ดูเหมือนนายจะติดปัญหาอยู่นะเนี่ย
That is weird. With how obsessed you are with games, I thought you'd at least be good at the thing.
นี่มันแปลกนะ อืมฉันคิดว่าอย่างน้อยนายก็น่าจะ เก่งในเกมเนี่ย
Now I feel bad. It's really
รู้สึกแย่ชะมัดเลยแฮะ
painful to watch how terrible you are at this.
นี่คือ ความเจ็บปวดในตอนที่ได้เห็นนายรู้สึกแย่แบบนั้นสินะ
There, I've, I've opened the door.
โอเคงั้นฉันจะเปิดประตู
Don't torture yourself with something that is clearly beyond your ability to do.
อย่า ทรมานตัวเองแบบนั้น อีกเลยนะ โอ้ไอหมอนี่
Not quitting yet, huh? Seems like making a game for you wasn't enough to satisfy your obsession.
อ่ายังไม่ออก ไปอีกเหรอ ดูเหมือน การสร้างเกมจะไม่ทำให้ นายพอใจนะ
In the meantime, I guess it's up to me.
นั่นหมายความว่า
What can I make for you that is both fast enough and interesting enough
งั้นก็ขึ้น อยู่กับฉันแล้ว น่าจะต้องหาอะไรที่น่าสนใจ
to, like, convince you of letting this whole journey go?
แล้วก็เร็ว เพื่อให้นายได้พบกับประสบการณ์การเดินทางยังไงล่ะ สีแดง โอ้ยแสบตา วิ่งเลย ข้างในนี้จะมีอะไรกันนะ
Final try.
อ่า ครั้งสุดท้ายแล้วครั้ง
This time
นี้
with the button of secrets.
ด้วย ปุ่มแห่งความลับ โอ้
This button will reveal all the secrets hidden in the universe.
ปุ่ม นี้ จะเปิดความลับที่อยู่ ในจักรวาล
You wouldn't imagine what I had to sacrifice in order to put my hands on it.
นี้อ่ะอยู่ข้างหลัง นายคงจินตนาการไม่ออกหรอกนะว่าฉันต้องเสียสละไปบ้าง
But, but now, it's yours.
แต่ว่า
Give it a push.
ตอนนี้เป็นของนายแล้ว ลองกดดูสิ เอ่อ
I create a button full of all the secrets of the universe. All the secrets.
เออ ฉัน
And the first one,
ใช้ความลับของทั้งจักรวาลเขียนลงไปในนี้นะ
<laughs> something about me. Let's move on from that one.
สิ่งแรกคือมันเกี่ยวกับฉัน เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึงนะฮะ เอ่อ ผู้สร้าง <laughs> ผู้ผู้สร้างฉี่ราดตอนอายุหกขวบ <laughs> เอ้ย ฉี่ราดจนถึงอายุหกขวบ
You know, she was quite a charmer.
เอ่อนายรู้อะไรหรือเปล่าเขามีเสน่ห์
And wait, wait, wait. I don't have to explain myself to you.
นะ เออ
And why is this about me again?
เออ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง นะ แล้วทำไม ถึงเกี่ยวกับฉันอีก
You know, th- this thing is this thing is broken.
แล้วล่ะ นี่นี่นี่มันพังแน่เลยอะเอ่อ สิ่งแรกที่ผู้สร้างได้ทำลายก็คือตุ๊กตากระต่ายเงี้ยเหรอ
Well, uh, this this could really be about anyone.
เออ นี่ นี่น่าจะเกี่ยวกับคนอื่นแล้วล่ะ ฉันกลัวว่าคนจะไม่มีความสุขกับสิ่งที่ฉันสร้างขึ้น เออฉันโกหก
I mean, that that's unbelievably vague.
มันเป็นตัวฉันเองเออ อืม ฉันเป็นผู้สร้างเออ
Okay, fine.
โอเคได้
Fine, laugh at me if you want, but I didn't ask you to come here, and all I've been trying to do this whole <laughs> time is to protect us from that hellish red button.
ได้ หัวเราะ เลยแต่ว่า ฉันไม่ได้ ขอให้นายเข้ามาในนี้ แล้วก็ มันเป็น แบบนี้ตลอด แต่ทั้งหมดก็เพื่อ ปกป้องไอ้ปุ่มบ้านั่น
But sure, you know what? Laugh.
รู้อะไรไหม หัวเราะซะ สิ
Let's see if you will laugh when I press the button and reveal one of your secrets.
ดู สิ จะหัวเราะได้ขนาดไหน เมื่อฉันกดปุ่มและเผยความลับของนายน่ะ เมื่อกี้ผมยังอ่านไม่จบเลย เออฉันทำอะไรแย่ๆ แล้วก็รู้สึกภูมิใจ ฉันไม่คิดว่าฉันจะหาความลับ เอ้ยไม่ใช่ ฉันไม่คิดว่า เออเอาง่ายๆคือจะโสดโสดไปตลอดชีวิตอะไรกันนะ เออฉันชอบทิ้งอะไรไว้กลางคันเสมอ เออฉันไม่เชื่อว่าเพื่อนๆจะชอบฉัน ฉันโกหกเพื่อให้ผู้คนยอมรับฉัน ฉันรู้สึกไม่ดีใจเลยตอนที่แนะนำเกี่ยวกับตัวฉันน่ะ อืม แทบไม่มีอันไหนตรงเลยแฮะ งั้นอันนี้แล้วกัน อืม
Oh, I didn't. I, I, I didn't know.
ฉันไม่ได้
I'm sorry.
ฉันฉันไม่เคยรู้มาก่อน เลยขอโทษนะ
You know, that, that was mean of me.
เออมัน คงจะหยาบคายมาก
I'm just a bit frustrated and stressed, you know.
เลยสินะ ฉันเ ครียดมากเลยรู้ไหมแต่
But you have your problems uh, to deal with as well.
ว่า นายก็มีปัญหาที่ต้องจัดการ เองเหมือนกันสินะ
And for what it's worth,
และ สิ่งนั้น
I hope it will get better for you.
ฉันหวังว่านายจะรู้สึกดี ขึ้นนะ
Anyway, you know what? I'm sorry again.
ยังไงก็ตาม
Here,
ขอโทษอีกทีนะ
I'll get rid of this button. It won't hurt us anymore.
เออฉัน ว่าฉัน ควรจะเอามันทิ้งไปได้แล้ว
Let's start fresh. Maybe as friends this time.
อ่ะเอาใหม่
You know, the door to proceed to the top of the button, it's open.
ฉันจะเปิดประตูเพื่อให้ไปกดปุ่มด้านบนนะ
I won't stop you again.
และฉันจะไม่หยุด นายอีกแล้ว
But, but I'm, I'm warning you that I'm fully against it,
แต่
and you might not like what you'll find.
ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ แปลไม่ทัน เดี๋ยวไปพากทับอีกทีก็ได้ อ่ามีคนส่งข้อความมา
Let's go.
เมื่อกี้เลยเหวอเลย ไปกันเถอะ เฮ้ย เอาจริงๆ เกมนี้นี่ มันเหมือนเป็นการให้กำลังใจผู้เล่นเหมือนกัน นะ
You know, I'm, I'm not sure that we will see each other for a long time.
นายรู้อะไรหรือ เปล่า
Maybe forever.
อืม บางทีอาจจะตลอดไป พอคิดอย่างอื่นแล้วสมองมันก็เบลอไปหมดเลยเว้ย โอ้ ปุ่มเริ่มเลย
Last chance not to press it.
โอกาสสุดท้ายแล้วนะที่จะไม่กดมันนะ
Alert. Alert.
คำเตือน
A potential buyer has been spotted.
คำ เตือน ผู้ ซื้อถูกพบเจอแล้ว
Initiating call to action protocol number
Ugh, I hate that
อ่
nineteen.
thing.
า ฉันละ เกียดจริงๆ
Hey, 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 don't look at me.
Wishlist
เฮ้ย
I
on Steam.
เฮ้ยอย่ามองมาที่ฉันนะ
told you not to press it.
Follow the game.
บอกแล้วว่าอย่ากด
Wishlist on Steam. Follow the game. Wishlist on Steam. Follow the game.
Stop saying
Wishlist on
เลิก
that.
Steam.
พูดแบบมันได้แล้ว นะ
No, no, no,
Follow the game.
ไม่ ไม่ไม่
Wishlist on Steam.
no, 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 no.
ไม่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 
Why is this happening?
Follow the game.
เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
I don't think that I...
Wishlist on Steam.
ฉันไม่คิดว่าฉันจะ
No!
Follow the game.
ไม่
Wishlist on Steam. Follow the game.
Breathe. Just...
หายใจ ซะ
Wishlist on Steam. Follow the
แค่
just breathe.
game. Wishlist on Steam.
แค่กำหนดลม หายใจซะ
All it means is that you actually need to do this.
มันก็หมายความว่า
You just need to work.
ที่นายต้องการก็แค่ไปทำงานซะ
You just need to work on the game. And it will be
แค่ไปจัดการกับเกม
fine.
แล้วมันก็จะไม่เป็นไร
It will be fine.
ไม่เป็นไรหรอก
It will be fine.
มัน จะต้องไม่เป็นไร
I'm sorry, I,
ขอโทษนะ ฉัน
I have to go.
ฉันต้องไปแล้ว
Just remember,
แค่จำเอาไว้
you don't have to do anything you don't want to.
นายไม่ต้องทำอะไร
<laughs> But I guess you already knew that, <laughs> since you
ถ้าไม่อยาก ทำ แต่ฉันว่า
haven't listened to me even once.
นายคงไม่ฟังฉันหรอกนะ
I hope you will remember me.
หวังว่าจะจำฉันไว้นะ แล้วก็ โอ้ เฮ้ย คุณทำเป็นเล่นไป สิบเจ็ด นาทีเนี่ย ในช่วงแรกๆเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามัน ไม่มีอะไรนะ แต่ช่วงหลังๆเนี่ย มันเหมือนเป็นการให้กำลังใจตัวผู้เล่นเองอะครับ อย่างแบบ เอ่อ เป็นการปลอบมากกว่า อย่างในกรณีอันแรกที่เป็น อันแรกเป็นอะไรแล้ววะ อันแรกเป็นกดปุ่มแล้วได้เงิน อัน อันนั้นเหมือนทำมาขำมาเลยฮะ <laughs> อันที่สองเนี่ย พอเราทำบางสิ่งไม่สำเร็จเนี่ย อาจจะเป็นเพราะความผิดของผู้สร้างก็เลยโทษตัวเองอะไรอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอะ ตัว ตัวเกมมันไม่สมบูรณ์ตรงนั้น เหมือนเป็นการขอโทษผู้เล่นที่ ยังสร้างเกมไม่เสร็จอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอีกความหมายหนึ่งได้ว่า ตอนเวลา เหมือนเหมือนกับเวลาที่เราทำอะไรไม่สำเร็จนะฮะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็แค่คำปลอบใจอะไรแบบนั้นน่ะ ส่วนในอันที่สามนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยฮะ พอได้รู้ในสิ่งที่แบบว่า เอ่อ พอได้รู้ในอีกด้านหนึ่งของเราเนี่ย ตัว คนบรรยายเนี่ยก็เปลี่ยนโทนเสียงเลย <laughs> ตามนั้นแหละฮะ รู้สึกว่าเป็นเกมที่ดีนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไร้สาระ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีนัยยะความหมายบางอย่างแฝงอยู่อะฮะ โอเค ก็สำหรับเกม Do Not Buy This Game นะครับ ก็คงมีเท่านี้ รอตัวเต็มนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าผมจะได้ซื้อหรือเปล่า เพราะช่วงนี้ก็ช็อตๆอยู่ด้วย <laughs> แต่ถ้าใครสนใจก็สามารถไปกด whitelist ใน Steam ได้นะครับ เป็นเกมที่ ผมว่าสำหรับคนที่กำลังหมดกำลังใจหรืออะไรแบบเนี้ย ก็น่าเอามาเล่น น่าหยิบมาเล่นดีนะครับ นอกจากจะมีบางมุกที่ตลกแล้วยังมีมุมที่คอยเหมือนเป็นห่วงผู้เล่นอยู่ด้วย อาจจะเหมาะกับคนจำพวกที่เหมือนท้อแท้ในการใช้ชีวิตอะไรแบบนั้นนะฮะ โอเค ถ้างั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย